มีชื่อเพลงยัง
ความรักหน้าตาเป็นไงค่ะ
อืมอื้ออะไรมันอื้อยาวจังอะ
อืม ก็เขาศิลปินเขาสดใสน่ารัก
ไม่ต้องอื้อยาวขนาดนั้นพี่
ใครเหมือนรุ่นเรารุ่นเราโบราณแล้ว เห็นแล้วคุยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
Small Room รับคนเพิ่มไหม ลองส่งคน swap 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 ไอมอสไป
เปลี่ยนกันเหรอ ผมเอาเอาดิมมาไหมล่ะ
โอ้ยไม่ ไอ้ไอ้ดิมเนี่ยไอ้ดิมอยู่ตรงนั้นเลย
ที่ออฟฟิศเรามีไหม work life balance
ผมว่าที่นี่ก็มี work life balance ที่เพราะว่าจริงๆเราการทำงานเราเข้าไปสองวันเนอะแล้วก็ใช่ใช่
นะสองวันเหรอครับ
เข้าไปสองวันครับบางครั้ง
วันอะไรวันแล้ววันเล่า
วันแล้ววันละ
เฮ้ยแล้วไม่กลัวเขาแบบว่าดื่มเยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอครับเสียงานอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่ถามดีถามดีถามดี
ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองในการดื่ม
นี่ไง <laughs> ถามเพื่ออะไรเนี่ย
เยี่ยมออฟฟิศกับลัสซี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
คุณดีใจมากที่คุณมาปกติเยี่ยมออฟฟิศบางทีไปกับน้องๆอยากมีแขกมาแบบ
อ่า
featuring บ้าง
ที่จริงผมไม่มารายการแบบว่ามาเป็น guest ให้ใครเลยนะ
โอ้เรื่องงานเหรอเนี่ย
แล้ววันนี้ผมต้องทัวร์ใต้ด้วยนี่ผมบินมาจากหาดใหญ่พรุ่งนี้ผมไปปัตตานีแต่พอเป็นคุณพี่คนนี้โทรมาปุ๊บปฏิเสธทุกอย่างมาที่นี่เลย
แล้ว ปฏิเสธงานคนอื่น
ปฏิเสธงานอื่นสิมาหาพี่เลย
ขอบคุณครับ
ครับผม
ไม่ต้องชวนมาเพราะว่าวันนี้มาที่สยามสแควร์
ครับผม
ต้องชวนรัฐมาเดินเล่นหน่อยคุณมาสยามบ่อยไหม
ครับ ตอนเด็กๆมาบ่อยตอนที่เด็กขอนแก่นลงมากรุงเทพใจก็ต้องใฝ่สยามอยู่แล้ว
มาซ้อมดนตรีถูกไหม
มาเที่ยวมาดูผู้หญิงอย่างเดียว แล้วก็จะนั่งอยู่แถวๆตรงแคนตันสุกี้ตรงโคคาสุกี้แถวนั้น
อ๋ออีที่ใส่แว่นดำนี่คือไว้ดูหญิง
อ่ะสิพี่ พี่ว่าผมตรงนี้มันไม่มีแดดเลยมีแต่ฝน
ดูหญิง
ดูหญิงเท่านั้น
ซ่อนตาดำ
มันจะมีที่ไหนดูหญิงได้ดีกว่าสยาม
เคยเข้าหญิงไหมเข้าหญิง
เอาไม่เข้าดูอย่างเดียวฮะ
ตอนนั้นคือตั้งแต่ยังไม่มีเป็นแทททูยัง
กำลังทำอัลบั้มเรามากรุงเทพเพราะว่ามาอัดเสียงที่ Small Room มาแหละฮะ
หรอเออแล้วเดี๋ยวนะแล้วหลังจากนั้นก็คือก็เริ่มเข้าสู่
ใช่
Small Room
ใช่ครับ
ตอนทำแรกๆเรื่องดนตรีอ่ะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกลิขสิทธิ์พงลิขสิทธิ์เพลงบ้างปะ
ตอบตามความจริงเลยนะพี่ศูนย์ลิขสิทธิ์เนี่ยศูนย์ผลประโยชน์หรือว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยเราไม่ได้คิดเลย
เออ เคยไหม Small Room โอนเช็คมาให้เราแบบเงินอะไรวะเคยไหมงงงเคยไหม
ว่ามาได้ไงใช่ไหมครับ
เออ
ไม่เคยครับเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่พวกผมอ่ะจะเหมือนกับว่าทำงานใช้หนี้เขามากกว่าคือประมาณว่า small room เขาก็จะให้เหมือนกับให้เบี้ยเลี้ยงผมมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
อ่า
ให้แบบสัปดาห์ละพันคนละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนั้นเป็นเป็นเงินที่ได้เปล่านะเหมือนเขาให้เป็นน้ำใจค่าเดินทางค่ามาทำงานสำหรับเด็กๆผมก็กินหมดตั้งแต่วันแรกวันสองเลยแหละเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะเหมือนกับว่าเรื่องเงินเนี่ยเราก็จะไม่ได้คิดมากไม่คิดเลยดีกว่า
อืม แล้วในฐานะเป็นคนแต่งเพลงประพันธ์เพลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเงินเรื่องลิขสิทธิ์เงี้ย
ครับ ก็ผมจะให้ Small Room จัดการหมดเลยซึ่งก็ทราบว่า Small Room เขาก็มีทีมงานจัดการเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วก็จาก Small Room ก็เป็นหนึ่งในค่ายที่อยู่ในส่วนหนึ่งของบริษัทชื่อว่า Believe ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เพลง
อ่าใช่
Love Is อยู่ Small Room อยู่ใครอีกว่า The Dark อะไรได้อยู่หลายอันนั้นใน Believe เพราะวันนี้เดี๋ยวชวนรัฐมาเดินเล่นหน่อยว่าเขาดูแลเรายังไง
เคยเจอแต่ทีมงาน Believe ไปหาพี่ลุงที่ Small Room วันนี้มาหาที่นี่
อ่า อ่ะไปแล้วตึกจะบอกว่าตรงนี้ตั้งอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะสยามสเคปขอโทษทางนี้มันคือเดินไปมาคลองโบนันซ่า
ใช่เนี่ยผมไม่เคยเห็นตึกนี้มาก่อนจำความไม่ได้เลยตกใจเหมือนกัน
ตึกไม่ สวยใหม่แล้วมีที่จอดรถด้วยนะคุณเดี๋ยวเราไปข้างบนกันตึกข้างในดูหรูหรามากเลยนะ
อ่า รู้มากไม่รู้มีกี่ชั้นอะแต่เมื่อกี้ให้กดชั้นสิบเจ็ดชั้นอะไรก็ดูแบบปลอดภัยอะปลอดภัยมากอะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยแบบสุดๆอะ
เทียบกับ Small Room เป็นไงบ้างเทียบตึก นี้
Small Room อะฮะล่าสุดยังมีคนแบบว่าจะบุกเข้าไปหาพี่ลุงอยู่เลยชั้นห้าอันนี้พี่ทำเยือนออฟฟิศใช่ไหมพี่
อืม เออ
คิดจะแบบว่าไปออฟฟิศแท True Color ที วี บ้างไหมฮะ
อยากไปเหมือนกันแต่
อยากไปใช่ไหม
แต่กลัวเพราะแบตแบตมันจะไม่พอเพราะออฟฟิศได้ข่าวใหญ่มากนะ
อย่ากลัวเรื่องนั้น
ทำไม
อย่ากลัวเรื่องนั้นยังไม่มีออฟฟิศตอนนี้ไม่ยังไม่มีถ้ามีเดี๋ยวผมบอก
เออมีเมื่อไหร่บอกนะเอาเข้ามา แต่คุณไม่เคยมาที่นี่ที่ Believe เลยถูกไหม
ออฟฟิศของ Believe ผมไม่เคยเลยครับแต่
ในฐานะนักประพันธ์ artist เข้าใจว่าที่นี่คืออะไรสถานที่นี้คืออะไร
ก็ถ้าเรารู้กันว่าเราทำงานเพลงใช่ไหมครับ Small Room ก็เป็นบริษัทที่เป็นค่ายเพลง
อืม อืม
ก็ต้องมีเรื่องของอ่ะโชว์ดูแลศิลปินแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ของเพลงดิจิตอล
อืม
หลักๆสตรีมมิ่งแล้วกันที่ไม่ใช่เป็นตัวที่ไม่ใช่เป็นตัวแผ่นซีดีหรือแผ่นไวนิลอ่ะ
อ่า ก็น่าจะเป็นที่นี่เขาดูแลนี่ไง Believe Tune Core นี่ออฟฟิศ
จูนคอ
Believe จะบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นออฟฟิศเกี่ยวกับดูแลพวกเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เกี่ยวกับค่ายเพลงต่างๆแล้วจะบอกที่เป็นออฟฟิศของคนรุ่นใหม่นะฮะนอกจากวันนี้จะมาทัวร์ออฟฟิศแล้วจะเดี๋ยวจะเจอคนหนึ่งชื่อพี่เยลนะครับซึ่งทาง
ครับ
Heineken Experience ฝากเรามาชวนชาว Believe คุยกันเรื่อง Work Life Balance และการมี After Work Moment จากการเลิกงานตรงเวลาว่ามันดียังไงเลิกงานทำอะไรเรา
อ๋อ ถามว่าอะไรนะ
เลิกงานทำอะไร
พี่ยังถามอีกเหรอ
ขอโทษทีคล้ายกันใช่ไหม
เออ
อ่ะอยู่กับนี่นะครับคุณเยลครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สัวัสดีครับ
บ
ะ
คุณเยลทำอะไรที่นี่
ค่ะ ตอนนี้โยดูแลในส่วนของ Head of Label ดูแลค่ายเพลงค่ะ
มีค่ายอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ มี Small Room What the Duck นะคะ Kick Record นะคะ แล้วก็มี
เฮ้ยคิดเรคคอร์ดก็อยู
Kick Record ด้วย
ใช่ Kick Record ก็อยู่ค่ะ
่
แล้วก็มีในส่วนของอีสานนะคะ อย่างเช่นค่ายสิงห์มิวสิกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ายที่กัมพูชานะคะ
อืม
ก็มีดูแลอยู่
อย่างค่ายอย่างเช่นอย่าง
พม่าด้วย
Small Room นี่เป็นยังไงบ้างครับ
Small Room ดีค่ะ มีศิลปินดังวง Tattoo Colour โอ้
โอ ย้โอ้ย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 
ย
จริงๆเหรอครับเนี่ย
โอ้ย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูแล
ค่ะ
Tattoo Colour อย่างดีนะครับผมแล้วก็
เด
Small Room ด้วยนะครับที่จริง
้
ขอบคุณค่ะ
Small Room ทำงานกับ Believe มาหลายปีหลายปีเลย
อ่าเออเออ
ใช่ค่ะ
ก็ตั้งแต่แบบทำดิจิตอลเนี่ยก็จะเป็น
เออ
ใช่จริงๆ Believe Thailand อยู่ในประเทศไทยมาประมาณ
Believe มาโดยตลอดนะ
สิบ ปี ก็น่าจะทำงานร่วมกับ
อืม
Small Room ตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มเลยอะค่ะ
อืมใช่ครับ
แจ๋วเลยครับเอ้ามาถึงส่วนของออฟฟิศบ้างเราอยู่ที่ชั้นสิบเจ็ดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดูแบบออฟฟิศคนรุ่นใหม่จริงๆอะ
ค่ะ
แล้วทำไมที่ที่ของเราไม่ใช่ออฟฟิศจริงๆเหรอของเราไม่ใช่อย่างเงี้ยเหรอ
ของของผมเหมือนตอนนี้เหมือนศูนย์ผู้ประสบภัย
ค่ะ
มากองรวมกันมีคอมตั้ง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 เอาด้านแรกก่อนเมื่อกี้เห็นอุ้ยมีคนเต็มเลยในนั้นทำอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะ บางทีเราก็จะมีศิลปินหรือว่าค่ายเพลงเข้ามาที่ Believe แล้วเราก็จะแนะนำว่าการทำ digital promote เนี่ยควรทำยังไงค่ะเพื่อที่จะให้
อืม
เพิ่ม number of stream หรือว่าแนะนำเทรนด์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น รวมถึงการใช้เครื่องมือต่างๆของ
อืม
Believe ด้วยค่ะ
แสดงว่านอกจากเราดูแลเรายัง train ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ยังเรียนแชร์ความรู้กันด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คือห้องประชุมนะชื่อห้องประชุมชื่อป๊อปเหรอครับ
ใช่ค่ะ จะเป็น genre ของเพลงอย่างห้องนี้ก็จะเป็นห้องป๊อปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทางด้านนู้นก็จะมีทั้งห้องลูกทุ่งหรือว่าห้องฮิปฮอป
ลูกทุ่งเออที่ตั้งชื่อตามแนวดนตรีฮะ
อ่าตามแนวเพลง
ใช่ค่ะตามแนวดนตรีเป็น
แล้วห้องนี้คืออะไรครับ
phone booth ค่ะ ที่สมมติว่าเรามีวิดีโอคอลคนเดียว หรือว่าเข้าไปคุยโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็สามารถใช้ห้องนี้ได้
ก็คือห้องส่วนตัวไม่ให้ใครมารบกวน
ถูก
ถูก
นอกจาก
ต้องค่ะ
ต้องอุ๊ยแล้วนี่ก็เป็นมุม
ตรงนี้เป็น Hangout Zone ค่ะ แล้วก็บางทีเรามีจัด town hall หรือว่าถ้าศิลปินหรือว่าค่ายเพลงอยากใช้พื้นที่ก็จะเข้ามา เพราะเราอยากให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สำหรับทุกๆคนของที่อยู่เป็น
อ๋อ
partner กับทาง Believe
ศิลปินที่เป็น partner ก็มาใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ แค่แจ้งมาก่อน
อ่ะปัด
อ่าใช่ทำอะไรได้บ้างอะครับ
ถ้าสมมติว่าอยากทำ live session หรือว่าอยากทำ fan meet เล็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถแจ้งได้
อืม เสร็จพวกผมนะผมพูด
เสร็จเลย
มามา
แล้วนะถ้าโทรมาได้ใช่ไหม
มาได้ มาได้
Small Room Party Tattoo Party ตรงนี้
อืม
มาได้
มานะแต่เสียงเสียงเริ่มห้าวนะ
ทำแต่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 ต้องสัญญาว่าจะทำงานด้วยกันต่อหลังจากนั้นนะ
เอา
ไม่ได้มาแล้วแบบคุ คุยกันอย่างอื่นไปหน่อยนะ
เราก็เป็นตัวเองสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วกันอย่าไปเลยป้าแต่วิวสวยมากเลยนะดูดิ
ใช่ผมมาถึงปุ๊บผมขอชาร์จกระจกก่อนเลย
ใช่ค่ะ
วิวสวยมากเลยอะ
วิวสยามอ่ะ
แล้วก็ห้องประชุมนี่ลูกทุ่งขอดูแอบดูการตกแต่งห้องนิดนะครับอุ้ยห้องมันเหมือนเป็นนี่ไวนิลเนาะ
ใช่ค่ะ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งก็จะมีใช่มีอย่างเงี้ยมีความลูกทุ่งก็จะใช้ไม้ไผ่แผ่นแผ่นเสียง
เห็นแล้วคุยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
Small room รับคนเพิ่มไหม ลองส่งคน swap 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 ไอมอสไป
เปลี่ยนกันเหรอ ผมเอาเอาดิมมาไหมล่ะ
โอ้ยไม่ไม่ไอ้ไอ้ดิมเนี่ยไอ้ดิมอยู่ตรงนั้นเลย no ไอ้ดิม no no no
เออห้องลูกทุ่งจะแต่งด้วยแบบเหมือนมีสารไผ่
ใช่ค่ะ
คนนี้เขา
เข้าเลยและฮิปฮอปอะมีอะไร
จริงๆฮิปฮอปจะมีเครื่องเสียง จริงๆ ตอนนี้ฮิปฮอปก็มีศิลปินฮิปฮอปอยู่ข้างในด้วยนะ
อ๋อ
เฮ้ยจริงเหรอใคร
อ๋อ
ใช่เขามาประชุมงานเนี่ยค่ะ เข้าไปดูไหมคะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
เราก็จะมีศิลปินฮิปฮอปนะคะ
โอ
ส้วัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มีน้อง
เข้าได้ไหม
เซนยาบเข้าได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
เราต้องเข้าไปไหม
แล้วก็มี
เข้าได้เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมครับ
เบบี้ร็อกกี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ฮอกแฮกเกอร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออบรรยากาศนี่ทำอะไรกันอยู่ครับ
สวัสดีครับ โอ้
ประชุม
อ๋อก็สามารถศิลปินก็สามารถมาใช้ห้องห้องนี้ได้
ใช้ได้ค่ะ
ดีจังแล้วมีนี่กำลังทำอะไรกันอยู่ดู
ดู stat ครับนี้เราก็มาเรียกว่าอะไรประเมิน performance ของชุดก่อนหน้าอยู่กำลังจะเตรียมแผนเข้าสู่อัลบั้มใหม่
ปล่อยอัลบั้มเลยเหรอครับอ๋อยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ใช่ครับพี่ผมกำลังจะสั่งครับ ขอบคุณครับพี่
มีคนบอกเวลาศิลปินทำเพลงเขาน่าจะใช้อารมณ์กันแต่นี่ขอโทษเขาดู stat กันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราต้องใช้ Data driven ในการที่จะวิเคราะห์ อย่างเช่นเราจะต้องรู้ว่าฐานแฟนเราอยู่ในช่องทางแพลตฟอร์มไหน แล้วก็ทำยังไงให้สมมติเราลองทำคอนเทนต์แบบนี้ไปแล้ว มัน spike ขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะ based on data
มันก็จะมีประโยชน์กับการคิดงานด้วย
ใช่ ถูกต้อง
เออทำไม
เฮ้ยดิมดูดิมดูเป็นปะวะ
ไม่แต่ดีจังเลยเนาะงั้นแปลว่าสมมติศิลปินเขาเรื่องติดขัดหรือพอเขาอยากจะปล่อยเพลงใหม่เขาก็สามารถมาที่นี่ได้มาขอคำชี้แนะได้
ใช่ค่ะ
ตัวอย่างสมมติว่ายกตัวอย่างวงตัวเองเหมือนกับว่าคุยกับ Small Room แล้ว
อืม
เข้ามาหา Believe ดีไหมมาดู stat กันอย่างนี้ก็ได้เพื่อคุยกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปหาพี่ลุงเหมือนกัน
อ้าว
ใช่ แต่ว่าไปคุยกันทุกสองอาทิตย์นะคะ
ครับ
อืมดีจังเลยเดี๋ยวถ้ามีความรู้ใหม่ๆจากรอบโลกก็ทาง Believe น่าจะอัปเดตเราได้ดีแจ๋วเลยครับเอาไม่ควรเวลาทำงานครับขอบคุณนะครับเฮ้ยอัดลิฟต์ไมค์มาลิฟต์ไมค์มานี่เฮ้ยคุณคุณเป็นพิธีกรที่ดีมากเลยเนี่ยคุณคุณ
ครับผม ผมเห็นแบบอย่างแรกเหมือนกัน
เหมือนกันไหม
ใช่ก็คือเขาเขามีบาร์
ที่นี่มีบาร์นะครับเพื่อน
ผมมองข้ามโต๊ะทำงานและคอมพิวเตอร์เข้าไปเลยนะทะลุไปที่บาร์เลย
ไปที่บาร์แล้ว
ใช่ครับ
สั่นเลยมือสั่นเลย
ได้ใช้บาร์
ได้ใช้บาร์เพราะว่าหลังเลิกงานเนี้ยค่ะ เราก็จะมีพื้นที่ให้พนักงานนะคะ
นี่
สามารถ enjoy
ผมฟังไปผมอมยิ้มไปด้วยนะ
จริงเหรอ
ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นสังคมที่ดีอ่ะ
สักพักขอโทษสักพักน้ำลายไหลออกมา
เออสังคมดีอ่ะ
ดี สังคมดี
work life balance
เอาโซนนี้ก่อนเหมือนเป็น
ค่ะ
co-working space ไหมใช่ไหม
จะเป็นแต่ละทีมทำงานนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างเปิดกว้างให้เดินคุยกันได้
ที่ออฟฟิศนี้ประมาณกี่คนพี่
ประมาณ ห้าสิบ ค่ะ
รู้จักแล้วนี่เขาทำงานจริงจังมากเนาะอ้าวโซนบาร์หน่อยดีกว่านี่โอ้โหแต่
ค่ะ
บาร์นี่ใช้ยังไงฮะผมอยากรู้แค่นี้แหละเริ่มใช้เมื่อไหร่ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่
เออเออเออ
ใช้ได้ทั้งวันหรือไม่
จริงๆใช้ได้ทั้งวัน
ดี
แต่ว่าถ้าช่วงที่จะเหมือนแบบเลิกงาน แล้วก็จะมาดื่มหรือมาชิลกันเนี่ย ก็จะเป็นหลังหกโมง
เฮ้ยแล้วไม่กลัวเขาแบบว่าดื่มเยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ทำดีทำ
เสียงานอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองในการดื่ม
ดีทำดี
นี่ไง <laughs> ถามเพื่ออะไรเนี่ย ถามแล้วรู้สึกเจ็บเอง ไม่ถามแล้วเจ็บ
อันนี้สามารถเขียนได้นะ
เขียนได้
นะ
อ่ะผมลองอ่ะผมลองเขียนเล่นๆสมมติว่า
ที่รักมาเยือน
เออเออเอาหน่อยเอาหน่อยแล้วเขียนสิและก่อนที่เราจะไปคุยกับชาว Believe เพิ่มเติมในส่วนของการหลังเลิกงานเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ Heineken Experience ที่เราพูดเนี่ยคือเป็นแบรนด์ที่เข้ามาเติมสีสันไลฟ์สไตล์ให้คนไทย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะฮะ ตอนนี้เขาเพิ่งมีแคมเปญชื่อว่า After Work by Heineken Experience นะครับสนับสนุนให้ทุกคนมี work life balance ที่ดี ชวนทุกคนเลิกงานตรงเวลา แล้วออกไป join moment หลังเลิกงานกันนะครับแล้วแถวนี้จะบอกว่าเป็นจุดที่ดีนะ เพราะว่าเป็นจุดที่เลิกงานปุ๊บน่าจะปาร์ตี้ได้เลย
ค่ะ จริงค่ะ
เนาะเป็นจุดที่จะ
ค่อนข้างเดินทาง
อ่านเสร็จ
เลิกเลิกงานกันกี่โมงครับที่นี่
สะดวก เลิกงานกันประมาณหกโมงค่ะหก
โมงเข้างานกี่โมงครับ
เก้าโมงค่ะ
เก้าโมงหกโมง
เข้างานกี่โมง
เข้างานประมาณบ่ายโมงครับ
เลิกงาน
บ่ายโมงครึ่งครับ
Tattoo Colour นี
นี่ผมแบ่บ
love
Love
น่ารักน่ารัก
love
Believe
love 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 นี่
Love Believe นะพี่โค้ชเขียนหน่อยไหม
ไม่เอาเป็นให้ศิลปินเขาเขียนดีกว่าคนธรรมดาอย่างเราให้ศิลปินเขียนดีกว่า
อืม อืมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็ลบ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยพอคัดปุ๊บเขาลบแล้ว
จะบอกว่าเดี๋ยวกลับไปดูที่ห้องข้างหน้าหน่อยเพราะว่าศิลปิน
ห้องน้องๆใช่ไหม
ศิลปินเยอะเลยคุณเคยเจอน้องๆบ้างไหม
ครับ เคยเจอบางท่านแต่รู้จักทุกท่าน
อ่า พูดแต่ที่นี่ทำกันจริงจังมากเลยอ่ะ
จริงๆก็ไม่ได้เกรงกันขนาดนี้นะวันนี้ดูเกรงๆนิดนึง
เอาจริงๆเอาจริงๆหลังเลิกงานที่นี่ปาร์ตี้ animal ไหม
ค่ะบางทีกลับมาก็จะโอ้ไม่หนักมากค่ะ
หนักไหม
ไม่หนักมากแปลว่าหนักอยู่
ประมาณนึงแปลว่าหนักอยู่
คุณลองไปสอบถามถึงการทำงานของเขาว่าเขามี
โอเค
work life balance ยังไงเดี๋ยวคุณพิธีกรคุณเชิญหน่อย
โอเคได้เลย
ผู้ชายคนเดียว
นะคุณถามหน่อยคุณถามหน่อย
ผู้ชายคนเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เชิญครับพี่พี่รักเชิญ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรัฐนะครับเป็นคนน่ารักจริงๆ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
นี่
ขนมเทียนค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออูครับ
เฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเลยไปไม่ต้องเขินแล้วมาขนาดนี้
แม่ผม ผมจะถามสองฝั่งเลย
ท้าสองฝั่งเลย
อ่า
ว่า
เฮ้ยไม่ต้องเขินแล้วมาขนาดนี้
work life balance เนี่ยที่ออฟฟิศเรามีไหม work life balance
ผมว่าที่นี่ก็มี work life balance ที่ดีเพราะว่าจริงๆเราการทำงานเราเข้าไปสองวันเนอะแล้วก็ใช่ใช่
นะ สองวันเหรอครับ
เข้าไปสองวันครับบางครั้ง
วันอะไรวันแล้ววันเล่า
วันแล้ววันละ
สองวันคือสองสองวันต่อสัปดาห์ใช่ไหมฮะ
ท้อเลยผมท้อเลย สองวันต่อสัปดาห์แต่ว่า
วันอะไรบ้างฮะ
วันอังคารกับวันพุธค่ะ
เหมือนกันเหรอครับวันนี้วันพุธ
อ๋อ วันนี้วันพุธ
ถ้ามาพรุ่งนี้ไม่เจอใครแล้ว
ไม่เจอใคร
ไม่เจอใครเลย
ก็ขโมยเหล้ากลับบ้านเรียบร้อย
เราแสดงว่าวันนี้วันพุธพรุ่งนี้ไม่ต้องเข้าอ้าวเข้าเลยดิเข้าเลยหมายถึงว่าก็ถูกแล้ววันนี้ก็คือเต็มที่ได้
ถูกแล้ว เต็มคาราเบลได้
แสดงวันนี้ balance วันนี้ balance วันนี้จะกลับจะ balance ไหม
Balance เต็มที่เลยค่ะวันนี้เรา
ขอขอโทษนะ balance แปลว่าอะไรวะ วันนี้จะ balance ไหม
balance แต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากันพี่
โอเคโอเค
แต่ว่าเกิดโดยค่าเฉลี่ยก็คืออ่ะก็การทำงานกับการใช้ชีวิตให้มันให้มันมีความสมดุลที่เหมาะสม
สองลังนี่ balance ไหมสองลัง
สองลังถ้าพี่ผมสองคนกำลัง balance พอดีกำลังพอดี
กำลัง แผนกนี้ทำอะไรกันครับเอาเรื่องจริง
จริงๆฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเรียกว่า Account Manager กับ Label Manager ก็จะดูแลค่ายเพลงและก็ศิลปินอิสระ
อันนี้ฝั่งอันนี้ฝั่งอะไร
อันนี้ฝั่ง
ขวา
เสียงผมว่า
มาเขามาตลกเขามาตลกเขามาตลกแล้ววะเขามาตลกแล้ววะ
ผมว่าเราต้องหาหาจังหวะ balance ไม่ต้อง
เขามา
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดแล้ว ฝั่งขวานะฮะเมื่อกี้นะ
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พี่โค้ชตัดลงไฮไลท์เลยฝั่งขวานี่แหละ
เออ ตัดลง TikTok ด้วยเดี๋ยวแยกเป็น TikTok วิดีโอด้วย TikTok วิดีโอด้วยเออ
ทำทำงานกับ label ยากไหมครับเพราะเราก็เป็นค่ายเพลง
ยากค่ะ
ยากยากเรื่องอะไร เป็นอันดับแรกๆเลย
จริงๆมันก็มีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปค่ะในในการทำงานร่วมกันกับค่ายเพลงแต่ละค่าย
อ่าอย่าง Small Room อะครับ
ไม่ยากค่ะพี่ๆ Small Room น่ารัก
โอเค
แต่เขาก็ดูทำงานกันแบบตั้งใจมากเลยเนาะ
แต่เราเชื่อมือ Believe อยู่แล้ว Small Room เชื่ออยู่แล้วทำงานกันมาตลอดนะครับผมโทษทีนะครับรบกวนเวลา
ขอบคุณครับ
ไม่กวนนานครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากถามเรื่องค่อนข้างซีเรียสนิดนึงครับปกติปาร์ตี้บ่อยไหมครับที่นี่
โอ้ยไม่บ่อยเลย
หรอครับหนักไหม
ค่อนข้าง
เต็มสิบ
เต็มสิบก็ให้สิบจุดห้า
เออเบาๆค่ะ
ออฟฟิศใครเบอร์หนึ่งครับ
น่าจะพอๆกันครับ
โอ้
ผมว่านะหนักเกินไปก็ไม่ดีนะครับ
ผม
พยายามผมพยายามจะบอกทุกๆคนเลยว่ามันควรจะมี work life แล้วก็ balance นะฮะการทำงานการพักผ่อนเนี่ยมันมันเหมาะสมอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดกินมากเกินไปมันอาจจะมีผลกระทบทั้งสุขภาพหรือว่าเรื่องของการทำงานด้วย
มงคนดีมาก
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำไมยังไม่เปิดอีก
แต่ว่าปัดมีปาร์ตี้บ่อยไหมที่นี่ปาร์ตี้บ่อยไหม
จริงๆ เราจะมีเป็น town hall ด้วยค่ะ ทุกเดือนค่ะ ที่จะเหมือนอัปเดตข้อมูลต่างๆ แล้วหลังจากนั้นเราจะเป็น ที จี ไอ เอฟ คือสังสรรค์กัน
town hall ที่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสามลิตรใช่ไหม
อันนั้นมันเป็น tower
tower เบียร์ก็ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ town hall ไง
ดีผมเกือบไปทาวน์โฮมแล้วเมื่อกี้ดีไปทาวเบียร์ก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ห้องป๊อปไหมคะ
ไปครับห้องป๊อปนี่เข้าไปห้องป๊อปกันเข้ามา
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีทีนะครับ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
ไหนยังไงตรงนี้มีใครอุ้ย
จริงๆวันนี้เรามีศิลปินจากสามค่ายค่ะ
แนะนำตัวเองดีกว่า
เออ
แนะนำตัวเองดีกว่า
ให้แนะนำหน่อย
ฝั่งฝั่งค่ายผมเองก่อน
โอเค
อันนี้ฝั่งนี้จาก Small Room นะฮะแนะนำแนะนำตัวเองเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถือไมค์สิแล้วส่งต่อไป
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะวาดฟ้าจาก Small Room Music ค่ะ
โอเค
สวัสดีครับผมจัสครับมาจากประเทศลาวตอนนี้อยู่ที่ Small Room เหมือนกันครับ
นี่แจ๋วแจ๋ว
สวัสดีค่ะแพรซันจาก Kiddo Records ค่ะ
สวัสดีค่ะจิโกะจากค่ายมาค่ะ
มา
สวัสดีค่ะสตางค์จากค่าย Kiddos Records ค่ะ
นี่คิโดคิโดเป็นไงบ้างครับอยู่ที่รัฐ
อ๋อสนุกค่ะ
หรอเป็นไงบ้างเฮ้ยอย่ามองตาแข็ง
เฮ้ยผมก็มองว่าน้องเขาเออน้องเขาตอบดีนะอะไรอย่างเงี้ยตอบดี
บรรยากาศในค่ายเป็นไงบ้าง
เออในค่ายเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ชิวๆ
อ่าเป็นครอบครัวไหมหรือเป็นยังไง
เป็นครอบครัว
อุ้ยเสียงมันจะเสียงมันพ่อไปด่าเขาแล้วเนี่ยเป็นครอบครัวมากยังไงแล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
เออวันนี้มาถ่ายรายการค่ะ
นะนี่ก็ถือเป็นความร่วมมือหนึ่งที่ Believe ทำให้นะก็คือนัดถ่ายรายการก็จะมีชวนศิลปินมามีอะไรมาจอยกันด้วยจะได้ได้เจอทุกคนกันอะไรขายเพลงใหม่เหรอครับ
ค่ะขายเพลงใหม่ค่ะก็วาดฟ้าเพลงใหม่ล่าสุดซิงเกิลล่าสุดชื่อ Angry Angry Song ค่ะแล้วก็ปีนี้จะปล่อยอัลบั้มด้วยค่ะฝากติดตามด้วย
ผมชอบนะ Angry Angry สองครั้งต้องไป search อย่างนี้นะ
ใช่
มีคำว่าสองครั้ง
โกรธมากเป็นเพลงที่ล้อเลียนวลีภาษาไทยค่ะเป็นคำว่าไม่มีใครดีเท่าแม่เธอหรอกแต่เป็นภาษาอังกฤษ
น้องทำเพลงภาษาอังกฤษ
โอ้ยน่าสนใจละนี่มาจากลาวเหรอครับ
ตอนนี้
ครับผม
มาเมื่อไหร่อ่ะมายังไงอ่ะ
อ่ามาที่ Small Room ได้ยังไง
ก็มีคนไป scout มาครับ
ซึ่งเขาพูดภาษาลาวได้อยู่แล้ว ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็ชัดเจน ภาษาจีนด้วยใช่ไหมเพราะเรียนที่จีนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
สี่ภาษา
โอ้ขายน้องเลยครับ
ผมก็ต้องรู้สิ
อีกหน่อยคุณ
ต้องรู้สิพี่
มันจะขึ้นไปผู้บงผู้บอกค่ายเนี่ยต้องแม่ทีนี้ฟอร์มการขายงานนี่ลื่นไหลลื่นไหล
ต้องรู้
แม่ขายน้องสี่ภาษาขาย
น้องก็ทำเพลงภาษาอังกฤษเหมือนกันจึงเรามีทีมที่แข็งแรง เพลงเพราะมาก
นี่คุณพิธีกรไปสัมภาษณ์น้องๆต่อคุณข้ามไปฝั่งนู้น
ได้เลย
นี่วันนี้พิธีกรคู่ผมนะฮะ
มีเพลงใหม่
มีเพลงใหม่เอาเรื่องมีเพลงใหม่เหรอครับเอาเพลงใหม่พี่ครับเพลงน้องชื่ออะไรครับ
ฝากซิงเกิลเก่าก่อนครับ ชื่อ Radio ครับ แล้วก็เพลงใหม่กำลังจะปล่อยเดือนที่กำลังจะถึง แล้วก็สิงหาครับผมมีเล่นงานเปิดตัวของค่ายครับ
ที่ไหน
อุ้ยยังบอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้
รอติตามดีกว่าครับ
เอาต่อคุณ
สวัสดีครับ มีซิงเกิลใหม่หรือยังครับเร็วๆนี้
เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ค่ะอาจจะแบบเดือนสิงหา
สิงหา มีชื่อเพลงยัง
ความรักหน้าตาเป็นไงค่ะ
อืมอื้ออะไรมันอื้อยาวจัง
ก็เขาศิลปินเขาสดใสน่ารัก
ไม่ต้องอื้อยาวขนาดนั้น
ใครเหมือนรุ่นเรารุ่นเราโบราณแล้วรู้จักพี่รัฐไหมครับ รู้จักพี่รัฐไหมเขาเป็นศิลปินแบบรุ่นแบบโตหน่อย
วง Tattoo Colour
จบจากจบจากเบิร์ดจบจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออ๋อเนี่ยผมรู้แล้วว่าตอบไงดีวะ
ดูดูดูแล้วก็มา Tattoo ละรุ่นละอะไร
ดูโบราณถูเลย
เบอร์นะฮะแล้วก็lipta อ้าวต่อครับอ่ะสัมภาษณ์หน่อยคุณ
โปรโมทเลยดีกว่า
คือจริงๆ หนูรู้จักพี่รัฐนะคะ
อ๋อเหรอครับโอ้
เดี๋ยวไปที่เดี๋ยวแซวนะแซวนะแซวนะโดนดราม่ามาโดนแฟนคลับเขาด่าพูดเล่นนะพูดเล่นนะ
หนูเป็นติ่ง Tattoo Colour
อ๋อเหรอ
หนูหนูเชื่อว่าจริงๆ ทุกคนรู้จักพี่ค่ะ
เออ
รู้จักพี่อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
น้องจะอยู่ในวงการนี้ได้อย่างปลอดภัยนี่มีผลงานอะไรอ่ะตอนนี้
ปล่อยเพลงออกไปค่ะตอนนี้อ่ามีเพลงพี่รัฐมือสั่นเหมือนกันนะคะเนี่ย
มันแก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 ตะวันคอยเลย
อ๋อ
เติมมันต้องเติมตัวที
ค่ะชื่อเพลงเธอช่วยทิ้งเราได้ไหมค่ะ ฝากด้วยตอนนี้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านแล้วค่ะ
โอ้
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเมื่อกี้เป็นเพลงเศร้าค่ะอ่าเพิ่งปล่อยออกมาเป็นเพลงใหม่เป็นเพลงรักค่ะ ชื่อเพลงความรักหน้าตาแบบเธอ
เอาไปน้องคนนึงพี่รัฐทำงานหน่อยพี่รัฐเอาหน่อยเออนี่นี่พี่รัฐ
น้องสตางค์คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับผมเคยทำงานด้วยกัน
หรอ
ครับผมรู้จัก Tattoo Colour อยู่แล้ว
ไม่
อาจารย์เป็นอาจารย์
อาจารย์ว่าไง
อาจารย์นะ
มีมีมีเพลงปล่อยตอนไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้กำลัง develop อยู่ค่ะ ใช่
กำลัง develop อยู่แปลว่า
ใช่ น่าจะอีกสักพักหนึ่งค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะกำลังปั้นช่อง YouTube อยู่ค่ะ
นี่
ใช่
นี่รุ่นเขาเป็นรุ่นพี่นะ ที ซี ที วี โอ้โห
เคยดูไหม
ที ซี ที วี ช่องพวกพี่ๆเขา
แล้วก็ ที ซี ที วี แล้วก็จัดมาสักพักแล้วทำมาสักพักแล้ว สปอนเซอร์ไฮเนเก้นเข้าได้นะฮะ
อ่าเดี๋ยวส่งต่อให้เลยเดี๋ยว pass ต่อเลย
แย่งสปอนเซอร์กันตรงนี้แหละว่าผมทำได้หลายอย่างไงกับพวก product ประมาณเนี้ยผมทำได้เยอะ
คุณมีคนมีความสามารถอยู่แล้ว
แต่จะบอกนิดนึงก็คือเคยทำงานกับน้อง
หรอ
น้องแต่งเพลงเองนะ เก่งมากด้วย
ครับ
ผมฟังมาสองสามเพลงแล้วก็คือยอดเยี่ยม
ได้พี่รัฐช่วยก่อนหน้านี้
ติดตามน้องด้วยแล้วกัน
อื
ครับผมเก่งมาตั้งแต่ที่จริงคนเขาคงรู้แหละแฟนคลับอยู่แล้วว่าเราแบบเก่งหลายอย่าง
มติด
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะบอกว่าที่ชวนมาเจอนี่เพราะว่าศิลปินรุ่นใหม่เก่งเยอะนะแล้วเดี๋ยวนี้ก็
ทุกคนเก่งหมดเลย
เก่งมากเลยทำงานกันแบบ
รุ่นใหม่ๆเก่งกันทั้งนั้น
ใช่แล้วก็ไม่
เหลือแต่
ไม่เหมือนรุ่นพวกเรา
เหลือแต่พวกเรานี่แหละ
แล้วก็มีทางที่ช่วย support ที่ดีด้วย
ใช่ค่ะคืออย่างทาง Believe จะเห็นว่ามีพี่ๆที่เป็นเขาเรียกว่า expertise คอยแนะนำ account manager ต่างๆ ที่คอยดูแลค่ะ สมมติว่าจะมี release อย่างเงี้ยก็จะเข้ามาคุย โดยปกติบางที ถ้าเป็นในค่ายก็จะมีตัวแทนค่ายอย่างลูกหมูอะค่ะ จะเป็นค่ายมาก็จะมาอัปเดตกับทางทีม
อืม
Believe ตลอดค่ะ
ครับถ้าเป็นพูดถึงที่เราจะมา consult กันหรือช่วยถ้าเป็นงานวงการอื่นที่มันทำออกมาเป็นชิ้นเป็นอันมันอาจจะเห็นภาพแต่นี่มันเป็นงาน art ประมาณนึงแล้วก็ทำกับศิลปินด้วยยากไหม
คือจริงๆ เราต้องวิเคราะห์ก่อน คือการทำเพลงยุคนี้ปัจจุบันนี้คือมันไม่เหมือนสมัยอนาล็อกเนาะ ยุคนี้เป็นโลกดิจิตอลแล้วดิจิตอลช่วงแรกอาจจะมี
อืม
editor หรือว่าคนที่คอยเลือกเพลงตาม playlist ต่างๆ แต่ณปัจจุบันอย่างเงี้ยมันจะเป็น Machine Learning มันอาจจะมีพื้นที่ที่แนะนำเพลงจากตามพฤติกรรมที่เราชอบฟัง เพราะฉะนั้นศิลปินแต่ละคนก็ต้องรู้ว่าเพลงตัวเองทำงานดีในช่องทางไหน ช่องทางโซเชียลไหนช่วย support แล้วก็ทำให้มันเกิดกระแสขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น outside in หรือ inside out คือมันต้องแบบวิเคราะห์ทั้งหมด ซึ่งก็มาปกติจะคุยกันพวกแบบ long lead plan ว่าในครึ่งปีแรกมีกี่ release ทำอะไรบ้าง แล้วก็เอา Data ตรงเนี้ยจากระบบหลังบ้านของ Believe เราจะมี backstage ที่เมื่อกี้เหมือนเราดูในห้อง hip hop อะที่ดู Data ต่างๆค่ะเอามาวิเคราะห์กัน
อืมไม่น่าเชื่อเราพอพูดถึงว่าศิลปินหรือเพลงตอนแรกเข้าใจว่าจะทำอะไรกันตามใจตามอารมณ์แต่ไม่ทุกคนทำงานเป็นระบบแล้วก็ทำงานตามตัวเลขด้วยซ้ำทำงานตามข้อมูลที่วิเคราะห์ด้วยซ้ำไปแล้วก็มีที่นี่คอยดูแลให้
ถูกต้องค่ะ
แจ๋วดีครับเป็นไงบ้างนี่ไม่เคยมาที่นี่เลยถูกไหม
ไม่เคยมาที่นี่
พอมาแล้วเป็นไงบ้างในการทำงานที่นี่
มาบ่อยๆได้นะคะ
พอมาแล้วก็รู้สึกอยากมาบ่อยๆเหมือนกับว่าพอมาเห็น
อืม
รู้แล้วว่าตรงไหนมันมีอะไรบ้างแล้วก็มีแบบว่าเออเราสามารถคิดอะไรต่อได้อย่างเช่นแบบผมรู้แล้วว่าที่นี่มีบาร์ ที่นี่
และที่นี่บาร์ที่นี่ใช้ได้
ที่นี่มีตรงนี้ไว้ทำ town hall ได้
อ่า
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีห้อง
มา ทำแฟนมีตได้ค่ะ
อ่ามีห้องมีหลายอย่างมีแล้วก็มีหลักๆอะเอาเป็นการเป็นงานหน่อยก็คือสามารถแบบรู้ Data หลังบ้านเราได้อย่างเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่วงดนตรีปัจจุบันเนี่ยควรจะต้องรู้
อืม
ก็เหมือนกับว่านี่ไง work life balance ประชุมไปด้วยบาร์ก็อยู่ใกล้ๆร้านก็อยู่ใกล้ๆยังไง
อืม อืม
Tattoo ก็ต้องมาที่นี่
มา
จะได้สัมผัสวงดนตรีอย่างใกล้ชิดจะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงเหมาะสมสำหรับอะไร
เออ เออดี
ควรอยู่ต่อไปหรือไม่ควรอยู่ต่อไปในทิศทางแบบไหน
อยู่ต่ออยู่
ถึงจะเหมาะสม
อยู่ต่ออยู่แล้วแต่ว่าดีคุณมาใช้นะเมื่อไหร่บอกผมด้วย
ครับผม ครับผม
ผมตามมาบัวดิง
โอ้ย มาได้ใช่ไหมครับ
มาได้ค่ะยินดี
ได้เลยครับผม
อ่ะไม่กลัวเวลาเขาประชุมขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหน้องๆไฟแรงเนาะเดี๋ยวนี้ ข้างในเริ่มถ่าย TikTok กันแล้วครับชอบแคมเปญนี้มากครับ After Work by Heineken Experience นะครับเพราะเป็นแคมเปญที่ดีมากเพราะจะบอกว่าหลังๆในโซเชียลมีเดียคนพูดเรื่อง burnout เยอะจากการทำงานเนาะถ้าเรามี work life balance ที่ดีเนี่ยก็สามารถทำให้เลิกกันตรงเวลานะครับแล้วก็ลดภาวะพวก burnout ได้ลงเยอะมากเลยพอเรามีเวลาเยอะขึ้นก็ได้อยู่กับครอบครัวแฟนเพื่อนมากขึ้นได้อยู่กับตัวเองด้วยนะใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นด้วยและสามารถเอาเวลาทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบได้เลยแคมเปญนี้ดีมากตอบโจทย์ชาวออฟฟิศและคนวัยทำงานสุดๆเลยนะครับถ้าใครชอบแคมเปญนี้ครับฝากติดตามแคมเปญ After Work by Heineken Experience ด้วยนะครับตอนนี้เขามีจัด Pop Up After Work Space by Heineken นะครับ อยู่ที่ The M Sphere ชั้น หก นะครับ หรือไปดูกิจกรรมได้ที่ Facebook นะครับ Heineken Experience ที เอช ได้เลยนะครับ เจ๋ง นี่ก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะใกล้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ
คุณไปไหนมาไปเล็งแล้วเหรอ
เขาเรียกว่าไปลองใช้บาร์เขาดู
เออ น่าสนใจ
เดี๋ยวพอหกโมงตรงปุ๊บเด้งเลย
เอาละเอาละวันนี้ผมเปิดฟอยล์แล้วกัน
ไปค่ะ
เฮ้ยวันนี้สนุกมากเลยนะ ต้องขอบคุณคุณเยวันอย่างแรกขอบคุณมากนะครับวันนี้เปิดออฟฟิศ Believe ให้ขอบคุณรัฐด้วยสนุกมาก
ขอบคุณครับพี่
ดีใจมากเลย
ขอบคุณ
เฮ้ยดีนะไปออฟฟิศไหนก็พาคนที่เขาเกี่ยวข้องไปเดินเล่น ชอบรัฐมาเดินด้วยไหมครับ ถ้าชอบพิมพ์เชียร์หน่อยพิมพ์ว่าลัสซี่น่ารักนี่ใต้คอมเมนต์เลยแบบลัสซี่น่ารักลัสซี่น่ารัก
โอ้โหเดี๋ยวจะไม่มีคอมเมนต์อื่นกันหรอก
ลัสซี่น่ารักพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย ชอบเวลามันเอิดชอบแต่ชอบนะเฮ้ยว่างๆมาเดินเล่นเป็นเพื่อนอีก
ได้ครับพี่
เนาะ
ได้เลยได้เลยครับ
เอาไปเฮ้ยได้เวลาละ
ไป
ดอยเนี่ย
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีแบบที่แช่เย็นแล้วถูกไหมบรรยากาศการทำงานกับการเลิกงานที่ต่างกันฟ้ากับเหวเหมือนกัน
ก็อาจจะเห็นได้จากข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นช่วงเลิกเลิกงานแล้วค่ะ
จะสังเกตว่าเสียงมาทันทีนะฮะแล้วก็บรรยากาศคึกคักมาก
Work Life Balance ค่ะ
ลุยกันแล้วเหรอครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าอันนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์กินได้ทั้งวันเติมได้นะฮะเติมได้เรื่อยๆ